เนี่ยทุกคน ดูครับ เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะครับทุกคน ตอนนี้เขาอยากเขากลับมายังไม่ถึงนะครับ ดูหน้าทุกคน นี่นะยืด ให้ยืดไปเลยนะครับ นะทุกคนดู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  เนี่ย เดี๋ยวเราจะอาจิเก จะเกก่อนนะครับทุกคน ดูทุกคนดูดูดู เดี๋ยวเราจะ รอให้มันรับไหลก่อนครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาเจอกับ ช่อง APICHAT Channel นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับทุกคน เราจะมาแกล้งน้องนะครับทุกคนน้องที่ไทยคลีด้วยกันนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ เราจะมาแกล้งน้องเดี๋ยวเราจะไปกินของเปรี้ยวนะครับ แล้วก็จะให้ทาน้องตอนนี้น้อง ไปไหนผมไม่รู้นะครับทุกคนก็ เราจะไปกินของเปรี้ยวแล้วก็เรา จะใส่ชุดลูกนะครับทุกคนให้มากินนะครับ ผมจะบอกว่า แข่งนะครับแข่งกินนะครับทุกคนจริงๆผมจะให้มากินนะครับ จะใส่ชูโรนะครับทุกคน แล้วก็จะใส่ขั้น จะใส่ไปข้างในของของเปรี้ยวที่เรามาจะเกไว้นะครับจะเกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วนะครับนะครับทุกคน นี่นะฮะทุกคนขอเปรี้ยวนะครับ นะทุกคนแต่ลั่นลูกนะครับ เนี่ย ดูทุกคนเดี๋ยวเราจะ กี่รุ่นนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ทุกคน ก็รุ่นนี้ก็ได้นะครับทุกคน นี่นะครับได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ กลับไปใส่ โชโรนะครับทุกคนก็เรา จะ เอาครึ่งหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับไปใส่แล้วนะครับ เนี่ยทุกคน เนี่ย เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับไป ซอยไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่แหละนะครับทุกคนดูเดี๋ยวผมจะหลอกให้น้องกีนะครับดูทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหลอกให้น้องกีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามีดซอยขอเปรี้ยวก่อนนะครับ นี่นะทุกคน ใส่แล้วนะครับ เขากลับมาแล้วนะครับทุกคน กลับมาแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องกิแล้ว นี่ฮะทุกคน เราใส่แล้วนะครับดู ดูว่าเขาจะกินไหมนะครับทุกคน เนี่ยทุกคน ดู เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะครับทุกคน ตอนนี้เขาอยากเขากลับมาจะไม่ถึงนะ ดูหน้าทุกคน นี่นะยืด ให้ยืดไปเลยนะครับ นะทุกคนดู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  เนี่ย เดี๋ยวเราจะอาจิเก จะเกก่อนนะครับทุกคน ดูทุกคนดูดูดู เดี๋ยวเราจะ รอให้มารับไหลก่อนครับทุกคน นี่นะทุกคนดูเราใส่เสร็จแล้วนะดู เดี๋ยวเรา รอน้องกลับมานะครับ เนี่ยทุกคนดู ดูทุกคน เนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับครับ ดูทุกคน เนี่ยทุกคนก็ ข้างในนะครับทุกคนข้างในมีแต่โชว์โล่นะครับก็ข้างนอกเราเอาพริก พริกนะครับกับเกลือนะครับทุกคนนี่แต่ข้างในนี่ทุกคนมีแต่โชโร่นะครับเดี๋ยวถ้านอกกลับมาเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะหลอกให้มากินสำเร็จไหมนะครับเดี๋ยวเรา ไปติดตามตอนนอกกลับมานะครับทุกคนตอนนี้น้องไปนะไม่รู้นะครับ เนี่ยทุกคน ก็เราจะหลอนมาเหมือนกันนะครับว่าเรากีเหมือนกันนะครับทุกคน แต่เราไม่ ใส่เต็มพริกกับเกลือนะครับทุกคน เงียบ นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา นะทุกคนก็พรีนะครับทุกคน ก็เราจะหลอกน้องว่าเรากินเหมือนกันนะครับทุกคน เงียบ ก็เราจะหลอกน้องว่าเรากินเหมือนกันนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนดู ของเรานะครับโอ้โหเบ็ดไม่มีชูโร่อะไรนะครับ เบ็ดน่า น่าจะอร่อยอยู่นะครับทุกคนแต่นอนนี่เราจะหลอกให้มันกินกับโชโรนะครับ ข้างในข้างในขอเปรี้ยวนี่ของน้องในข้างในขอเปรี้ยวนี่มีแต่โชโรทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ก็ของเรานี่เบ็ด จริงๆเราจะไม่กินนะครับถ้าน้องกลับมาเราจะให้กินน้องก็น้องกินก่อนนะครับ ดู เดี๋ยวเราจะรอให้น้องกลับมาก่อนนะครับทุกคนก็ ของเราน่าจะอร่อยอยู่นะ แต่ข้างในข้างในของน้องนี่ ขอเปรี้ยวขอเราจะให้กินน้องเนี่ยนะครับทุกคนข้างในเนี่ยมีแต่โชโรทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน แต่ข้างนอกข้างนอกเนี่ยนะฮะหน้าทุกคนข้างนอกเนี่ยเรา เอา เกลือแล้วก็พริกบังไว้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราถ้าน้องกลับมาแล้วก็ เราจะให้กินนะครับทุกคนเดี๋ยวเราติดตามตอนน้องกลับมาเลยนะครับทุกคน เนี่ยทุกคน ขอเนี่ยขอขอน้องนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ขอผมนะครับทุกคน ก็เราตอนนี้เรา จะนอนรอน้องกลับมาก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าน้องกลับมาเดี๋ยวเราจะเรียกน้องนะครับ ว่ามากี่นะครับทุกคน เราไม่รู้ว่าจะเรียกสำเร็จไหมนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนก็น้องกลับมาแล้วครับ รอเกือบชั่วโมงนะครับทุกคนเพลินหลังเลยนะครับ เนี่ยทุกคน โร ได้ยินเสียงโรน้องแล้วนะครับ จะกลับมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว เราจะมาดูว่า กลับมากลับมาแล้วก็เราจะกินเลยนะครับทุกคน นะทุกคน น้องอยากกลับมาไม่ถือนั่น แต่ก็กลับมาแล้วนะครับทุกคนก็เราจะล้างหน้าก่อนนะครับเมื่อกี้เผลอหลายเฉยเลยนะครับทุกคน ล้างหน้าก่อนนะครับ นะทุกคนก็ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรา ตอนนี้น้องกลับมาแล้วนะครับทุกคนก็ ตอนนี้ได้ยินเสียงรถ น้องนะครับทุกคนกลับมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะ รอน้องเลยนะครับ ถ้ากลับมาถึงเดี๋ยวเรา จะจะเกียร์เลยนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนทุกคนเขากลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับทุกคน Nó đã chưa การจอกเลย นะทุกคนก็เราจะมากินนะทุกคน เดี๋ยวคนละทีนะครับทุกคน
นะดม
นะเดี๋ยวเอาดอกเกียร์เลยอีก เนี่ย นะ เดี๋ยวเราให้น้องกินก่อนนะครับทุกคน นะทุกคน
อะไรมันกันนึง
นะทุกคนน่าจะอร่อยนะครับ <laughs>
อะไร
ได้ทุกคน เดี๋ยวเราเราให้น้องกีเสียงก่อนนะครับ <laughs> ดูดู
มลิปง
ทุกคน ดู
ขึ้นมาให้เราชม
ก็กินไม่หมด ดูทุกคน แต่ผม
ตันล้อไปเลย
อันนี้ อันนี้ เปลี่ยน
เปิดแกล้งอะไรโง่
จะปล้อไปเลยจ้ะ
เอาเถอะ
ปล้อไปเลย
ครับ
ชอบคุณ
น่าทุกคนก็ เรียก น่าทุกคนก็ เขา เขาแบบ รู้รู้แล้วนะครับทุกว่าเราทำอะไร ทุกคนเราแกล้งสับเบรกนะทุกคนก็เราไม่ไม่เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เกลืองกับ พริกนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมไหนๆแล้วก็ผมจะลองชิม ราคานะครับ นะทุก
ติดฟันครับ
นะ ก็ เรากินไม่หมดนะครับ นะเดี๋ยว เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะถามว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับรสชาติเป็นยังไงครับ
ไม่รู้มาหวานหวานอะไร ว้าย กินแล้วอร่อยดีนะทุก
นะทุกคน
อยากกินครับทุก
แล้วทุกคนก็ วันแบบตอนนี้วันนี้นะทุกคนแบบกว่าจะ กว่าน้องจะจะไป ไปไหนเมื่อเมื่อกี้ไปไหนไม่รู้นะครับทุกคนกว่ากว่าจะกลับมานะครับทุกคนก็แบบ รอเกือบชั่วโมงนะครับ ก็แต่น้อง <laughs> กี่สอ กี่สอคาสาขาแล้วก็แบบโอ้โห แบบ หวานนะครับแบบรู้รู้ตัวเลยนะครับทุกคนรู้สึกนะครับว่า เราใส่อะไรนะครับทุกคน ก็ วันนี้แกล้งน้องสับเดี๋ยวครับทุกคน
ติดฟัน
นะทุกคนก็วันนี้แกล้งน้องสับเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้เราใส่ชูรสแบบเขากีตอนแรกๆแบบไม่รู้อะไรนะครับทุกคน ไม่รู้นะแบบพอจะโมโมแล้วแบบเขารู้สึกเลยนะทุกคนว่าเราใส่อะไรนะครับ ก็เราวันนี้แกล้งน้องสำเร็จนะครับทุกคนก็ ทุกคนเรื่องคนไหนถ้าอยากดูอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง APICHAT Channel ด้วยนะครับ
ตาโลภาเทเว เมตเน โดกนากิเนเซ ปวาลเยเอโดปวาลเยโลบามินาโลโน。